สวัสดีครับ ชาวเซียนสนุกเกอร์ สรุปผลแข่งสนุกเกอร์รายการแชมเปี้ยนชิพลีกฤดูกาล 2024 นะครับ ณ เมอร์นิงไซด์อารีนาเมืองเลสเตอร์ ประเทศอังกฤษ แชมป์เก่ารายการนี้เป็นจอห์นฮิกกิน เอาชนะจัดทรัมป์ 3-1 เฟรม ผู้ทำเบรกสูงสุดเป็นจอห์นฮิกกินนะครับ ที่ทำ century break 144 แต้ม รายการนี้แข่งขันแบบกลุ่มนะครับ กลุ่มละ 7 คน มีทั้งหมด 7 กลุ่ม แข่งขันระบบ 3 ใน 5 เฟรม แบบพบกันหมด อันดับ 1-4 ของกลุ่มจะผ่านเข้ารอบเพลย์ออฟกลุ่มนะครับ เพื่อหาแชมป์กลุ่ม ผลแข่งประจำวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2567 หลังแข่งครบกันหมดทุกคู่ครับ มีดังนี้ มาเริ่มกันที่คู่ที่ 1 คู่ที่ 1 คาเรนวิลสัน เอาชนะทอมฟอร์ด 3-2 เฟรม มาร์คเซลบี้ เอาชนะแกรี่วินสัน 3-2 เฟรม เซลโกตง เอาชนะทอมฟอร์ด 3-0 เฟรม จอห์นฮิกกิน เอาชนะแกรี่วิลสัน 3-0 เฟรม มาร์คเซลบี้ เอาชนะเซลโกตง 3-2 เฟรม จอห์นฮิกกิน เอาชนะไคลินวิลสัน 3-0 เฟรม เนลโรเบอร์สัน เอาชนะทอมฟอร์ด 3-0 เฟรม เนลโรเบอร์สัน เอาชนะแกรี่วิลสัน 3-0 เฟรม คาเรนวิลสัน เอาชนะมาร์คเซลบี้ 3-1 เฟรม อังแข่งครบทุกคู่นะครับ อันดับ 1 ของกลุ่ม 3 เป็นจอห์นฮิกกิน อันดับ 2 เป็นมาร์คเซลบี้ อันดับ 3 คาเรนวิลสัน อันดับ 4 นีลโรเบอร์สัน อันดับ 5 เซียวโกตง อันดับ 6 เป็นแกรี่วิลสัน และอันดับ 7 เป็นทอมฟอร์ดนะครับ อันดับ 1-4 นะครับ ก็จะไปเล่นเพลย์ออฟเพื่อหาแชมป์กลุ่มนะครับ ส่วนอันดับ 5 นะครับ จะไปร่วมกับกลุ่ม 4 นะครับ ที่มียืนรออยู่แล้วนะครับ 3 คน ส่วนอันดับ 6 และ 7 ของกลุ่ม 3 นะครับ ตกรอบนะครับ ผลแข่งรอบรองครับของกลุ่ม 3 จอห์นฮิกกินพบกับนีลโรเบอร์สัน ผลแข่งเป็นจอห์นฮิกกินนะครับ ที่เอาชนะนีลโรเบอร์สันไป 3-0 เฟรม มาร์คเซลบี้พบกับไคเลนวิลสัน ผลแข่งเป็นมาร์คเซลบี้ที่เอาชนะไคเลนวิลสันไป 3-0 เฟรม รอบชิงแชมป์กลุ่มนะครับ จอห์นฮิกกินพบกับฉลามหินมาร์คเซลบี้ ผลแข่งเป็นฉลามหินมาร์คเซลบี้บทเอาชนะจอห์นฮิกกินไป 3-0 เฟรม แชมป์กลุ่มมาร์คเซลบี้ผ่านเข้ารอบร่วมกลุ่มกับแชมป์กลุ่มของแชมป์กลุ่ม 1 และกลุ่ม 2 ส่วนที่เหลืออีก 4 คนไปร่วมกลุ่มกับกลุ่ม 4 มีจอห์นฮิกกิน คาเรนวิลสัน นีลโรเบอร์สัน และเซลโกตง กลุ่ม 4 จะทำการแข่งขันวันที่ 7 และ 8 กุมภาพันธ์ 2567 กลุ่ม 4 ประกอบไปด้วย 1. จอห์น ฮิกกิน 2. นีล โรเบอร์สัน 3. ไคเลน วิลสัน 4. เซลโกตง 5. จิมมี่ โรเบอร์สัน 6. ริกกี้ วอร์เดน 7. แบร์รี่ ฮอกกิน